วีระคาร์เซอร์วิสครับ ABS ทำงานไวมาจากมุกดาหารนะครับมาแต่เช้าเลย <coughs> คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ABS ทำงานไวเหมือนกัน คันนี้มาจากอะไรนะจำไม่ได้ละต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนทดสอบดูนะก่อน อันนี้ก่อนซ่อมนะทดสอบดู ABS ทำงานไวนะครับ ไวยังไง มาขับดูเลยนะครับ เบรกใกล้จะหยุดสะท้านขึ้นมาที่เท้านะครับคันนี้เรื่องไมล์380,000นะครับ380,000ไป เบรก ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมฮะ ทำไม เบรก รัวเป็นปืนกลเลยเอาฟังล่างนิดนึง ไป เบรก อีกที เบรก ปืดหนึ่ง นะครับ เบรก โอเค รับทราบนะได้ยินนะครับได้ยินนะโอเคเดี๋ยว นะครับลูกค้าบอก ไปที่ไหนก็บอกซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่หายหรอกอาการนี้ เดี๋ยวจัดให้ <laughs> จัดให้ดูวันนี้2คันรวดเลยนะครับมาจากมุกดาหารคันหนึ่งแล้วก็ ไหนอีกคันหนึ่งไม่รู้นะต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ จัดให้วีระคาร์เซอร์วิสหายขาดนะครับโทรศัพท์ 0809314252 ครับ คลิป2นาทีกว่าแล้วจะลงรีวได้ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเอารีวอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เบรก เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปสั้นนะเดี๋ยวเอาไว้ลงรีวนะครับ อันนี้เกิน1นาทีแล้วอันนี้มัน3นาทีแล้ว